และอัลกอริทึมของฉันบอกว่าทีมเจคอบอยู่ที่เดียวกับเราเลย ในช่วงระยะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร
แปดสิบเมตรเลยเหรอแถวนี้คนไม่ใช่น้อยๆนะ รอบๆที่นี่ดูพลุกพล่านเต็มไปหมด สรุป
น้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลาดีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนทางหลังนั้นน้ำตาร่วง
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องนะครับก็มีผลงานของหนังกลางแปลงนะครับอยู่ที่จังหวัด สกลนครนะครับหน่วยนี้ก็คือฟิล์มทองภาพยนตร์ อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมีแฟนๆ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับได้ทักมาทาง เพจ Facebook ของเรานะครับให้อัปเดตผลงานฟิล์มทองภาพยนตร์จังหวัดสกลนครให้ดูหน่อยนะครับ ซึ่งทางผมเองก็ได้ไปหา คลิปแล้วก็ภาพประกอบบางส่วนนะครับ จากทางทีมงานฟิล์มทองภาพยนตร์นะครับ มาอัปเดตให้ชมกันในวันนี้นะครับ สำหรับผลงานของฟิล์มทองภาพยนตร์สกลนครในปี สองห้าหกห้า นี้นะครับก็ ยัง คงเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งจอ ตั้งได้สวยงามมากนะครับแล้วก็ระบบแสงสีเสียงต่างๆ ก็ยังคง มีคุณภาพที่ดีเช่นเคยนะครับ สำหรับแฟนๆนะครับที่ อยากจะติดต่อหนังฟิล์มทองภาพยนตร์อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ ก็ให้โทรไปที่เบอร์นี้นะครับ ทางผมก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้อีก นะครับแล้วก็เลื่อนลงไปดูก็จะเจอนะครับสำหรับแฟนๆหนังกลางแปลงนะครับ อยากจะ หาหนังสักจอนะครับไปสมโภชในงานพิธีการต่างๆของท่านนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับฟิล์มทองภาพยนตร์จังหวัดสกลนครนะครับ มีหนังใหม่ๆเก่าๆนะครับ ไว้ให้เลือกมากมายนะครับ สำหรับ ในหน้างานปี สองห้าหกห้า นี้นะครับ สำหรับคลิปก่อนหน้านั้นนะครับทางผมเองก็ได้อัปเดตฟิล์มทองภาพยนตร์จังหวัดอุดรธานีไปแล้วนะครับ ก็เป็นหน่วยหนังชื่อเดียวกันนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็น เจ้าของคนละ เจ้าหรือคนเดียวกันนะครับ เป็นแฟน เอฟ ซี นะครับที่มีข้อมูลนะครับของฟิล์มทองภาพยนตร์ทั้งสกลนครแล้วก็อุดรธานีก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับ เพื่อที่แฟนๆ ท่านอื่นจะได้ทราบข้อมูลไปด้วยนะครับ สำหรับหน่วยฟิล์มทองภาพยนตร์จังหวัดสกลนครนะครับที่ ช่องเราได้นำมาอัปเดตในวันนี้นะครับ ก็มีผลงาน คลิปบางส่วนนะครับก็ ให้ชมเป็นตัวอย่างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแสงตอนฉายเสียงตอนเปิดเพลงนะครับ ก็เสียงดีแสงชัดทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะมีไม่มากนะครับ มีแค่การอัปเดตสั้นๆ ให้แฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านได้ชมกันนะครับ สำหรับช่องของเรานะครับก็จะเป็นช่องที่แนะนำหนังกลางแปลงนะครับ ที่ได้ข้อมูลมาจากสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook TikTok หรือทางเว็บไซต์นะครับ เป็นภาพเก่าๆใหม่ๆนะครับ ก็จะนำมารีวิวหรือแนะนำหน่วยหนังกลางแปลง ให้ ทุกทุกท่านนะครับ ได้ชมแล้วก็ได้สัมผัสกันนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ